ผมศึกษาแล้วเนี่ยสามเรื่องก็พอเมืองไทยเนี่ย จะเป็นศูนย์เศรษฐกิจของโลก ไม่ใช่ที่อื่นนะเมืองไทย เรื่องแรกก็คือ อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษกฎหมายต้องพิเศษบางกฎหมายต้องวัดตัวตัดสูตรผมต้องการคุณมาแล้วคุณต้องการผมเปลี่ยนเงื่อนไขผมต้องเปลี่ยนให้คุณโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงต้องถามเขาว่าคุณต้องการอะไร แล้วธุรกิจคุณมาคุณทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยยังไง ก็เหมือนจะซื้อขายกันแหละวันนี้เมื่อผมจะผิดอะไรผมต้องไปถามคนซื้อก่อนว่าคุณต้องการสินค้าชนิดไหนเหมือนกันเข้ามาเอาคุณต้องการอะไร เพราะผมจะขายของให้คุณผมจะดึงคุณมาลงทุนเอาเงินมาลงทุนที่นี่มาผลิตที่นี่แล้วก็ไปขายทั่วโลกเขาต้องการอะไรเราก็ให้เขา เสียหายอะไร ทำไมต้องตายตัวล่ะผมว่าเมืองไทยวันนี้อยู่ในฐานะที่ใครๆก็ชอบเราแล้วถ้าเรารู้จักใช้ อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษไปดึงเอาคนทั่วโลกมาลงทุนดึงเอาคนเก่งในโลกนี้มาทำธุรกิจในเมืองไทยใครๆก็อยากจะมา ถ้า อี อี ซี เกิดนะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเฉพาะพวกไฮเทคบริษัทใหญ่ๆได้ประโยชน์พอตัวนี้มันเกิดปั๊บ เงินตาเข้าประเทศการสร้างงานมหาศาล ธุรกิจบริการเกิดขึ้นอสังหาเกิดขึ้นทุกระดับโรงแรมโรงแรมรวมทั้งไปทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นอีกรัฐบาลได้ภาษีมากขึ้นเหมือนผมนี่พูดกับทีมงานของผมกำไรน้อยขายมากไม่หมายว่ากำไรน้อย กำไรมากขายน้อยไม่หมายว่ากำไรมากคุณขายนิดเดียวอ่ะคุณกำไรร้อยเท่าขายไปสิบบาทแต่ผมขายเป็นล้านบาทผมกำไรบาทหนึ่งผมกำไรล้านบาทร้อยเท่าล้านเท่าอะไรนี่มันต้องคิดกันใหม่แล้วได้ประโยชน์แน่นอนวันนี้คนเก่งเราไม่พอ ทำยังไงเราต้องเอาคนเก่งในโลกนี้มาใช้แต่ประเทศอื่นไม่มีโอกาสนะเชื่อผม เขาไม่ไปหรอกเขาไม่มีวัฒนธรรมแบบไทยลองคิดดูสิอเมริกามีคนไหนเป็นเชื้อชาติอเมริกาล่ะสัญชาติอเมริกาทั้งนั้นเลยคนเก่งเขาเอามาให้เป็นสัญชาติอเมริกาไปเลยทรัพยากรมนุษย์นี่ล้ำค่าที่จะตี แล้วมีคนเก่งๆมาให้เราใช้เนี่ยเพียงแต่เขาอย่ามานอกกฎหมายเราท่านนะเราจัดการถ้าอยู่ในกฎหมายอะไรแล้วก็มารับใช้ประเทศไทยเขาได้เราก็ได้ เรื่องที่สองก็ท่องเที่ยวผมพูดได้ว่าวันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเห็นจากไหนใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทย
การที่คนจีนมาเยอะ คนอเมริกันมาเยอะหรือชาติอื่นเข้ามาเยอะ คนไทยกลัวไหม
คือไม่ต้องกลัวหรอกก็เอาเงินมาให้เราใช้ฝรั่งเศสรวยไหมวันนี้คนขายของเนี่ยพูดภาษาจีนเป็นหมดทุกคน
แปลว่าเราต้องเปิดรับหมด
เราต้องเปิดรับของเราเนี่ยยุโรปก็ชอบคนรัสเซียก็ชอบเราอินเดียก็ชอบเมืองไทยอเมริกาก็ชอบเพียงแต่คุณรู้ไหมว่าอเมริกาคนอเมริกามีเยอะเลยนะสัดส่วนเยอะเลยไม่เคยออกนอกประเทศด้วยเพราะประเทศเขาก็ยิ่งใหญ่พอ อุดมสมบูรณ์เขาก็ไม่เคยต้องออกมาต่างประเทศแต่คนจีนไม่ใช่คนจีนเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วยังมีหลายประเทศที่ไม่ต้องวีซ่าแล้วนะขนาดญี่ปุ่นนะเขามีแผนการเขาจากคนท่องเที่ยวสี่ล้านไปถึงสามสิบล้านเขาจะตั้งเป้าไปถึงหกสิบล้านของเราต้องตั้งเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนต้องทำยังไงต้องมีงบประมาณต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างของเราเนี่ยฐานเราเนี่ยเยี่ยมจริงๆประชาชนมีส่วนช่วยกันถ้ารัฐบาลเข้าใจแล้วก็ส่งเสริมเต็มที่ วางแผนทั้งประเทศว่าจะให้ไปเที่ยวไหนห้องน้ำโรงแรมอาหารการขนส่งความปลอดภัยความสะดวกมันต้องวางแผนแล้วที่ท่องเที่ยวต้องสะอาดเนี่ยรัฐบาลต้อง ลงทุน บี โอ ไอ ต้องส่งเสริมถ้าหากว่าทุกอย่างทำเพื่อท่องเที่ยวจะให้ incentive ยังไงอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าเมืองไทยจะก้าวกระโดด ผมว่าไม่ใช่สี่สิบล้านคนนะร้อยล้านคนก็ได้
เรารับได้
นะ เราต้องมาฝึก เราต้องมีแผนแล้วว่ารถขนส่งเอ่ยที่ท่องเที่ยวเอ่ยสนามบินเอ่ยโอ้โหถ้าเขาอยากจะมาแต่แออัดที่สนามบินก็ไม่อยากมาแล้ว แล้วเรายังต้องมีเป้าหมาย มีท่องเที่ยวต้องหลายเกตนะอย่างพวกเกตสูงสูงมีเงินเยอะๆชอบภูเก็ตอ้าวเราจะทำยังไงให้สนามบินภูเก็ตนี่เรือบินส่วนตัวจอดได้มันต้องมีหลายหลายเรื่องที่จะไปเปลี่ยนแปลงไปมีนโยบายชัดแล้วก็ไปส่งเสริมเราต้อง ให้ทุกเกตมาเที่ยวเมืองไทยแล้วพอใจ
รวมทั้งพวกที่มาไม่ค่อยใช้จ่ายเงินด้วยไหมคะ
อย่าไปมองข้ามพวกนี้วันนี้เขายังเด็กอยู่แต่เมื่อไหร่เขามีเงินโอ้โหผมจะมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ผมจะมาเที่ยวใหม่ยิ่งกว่าเราไปโฆษณาอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ปากต่อปากถ้ามีคนมาช่วยเราบริการทำให้มันสะดวกทำให้คนยิ่งอยากจะมาเที่ยวถ้าคนของเราไม่พร้อมมีคนทำช่วยเราทำทุกบาททุกสตางค์พอมาถึงเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็เข้ากระเป๋ารัฐบาลแล้วแหละเมื่อคนมาซื้อทุเรียนอย่างเงี้ยไปตัวอะไรโอ้โหมาเลยส่งเสริมด้วยเลยถ้าใครจะมาช่วยซื้อทุเรียนจากสวนช่วยเราขายไปทั่วโลกเนี่ยเราไปห่วงอะไรเราก็เก็บภาษีทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นทำให้เงินตราต่างประเทศเราได้มากขึ้นเราได้หมดแหละเรื่องที่สามคือเกษตรเกษตรนี่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยพวกคุณรู้ไหมว่าประเทศอาหรับเขามีน้ำมันใต้ดินแล้วเรามีน้ำมันบนดินนี่นะจนกว่าคนที่มีน้ำมันใต้ดินได้ยังไงเพราะอะไรเพราะเราต้องการคนกินข้าวถูกกินสินค้าเกษตรถูกเพื่อดัชนีค่าครองชีพต่ำถ้าข้าวขึ้นราคาคนไทยคนยากจนกินข้าวไม่ได้ต้องทำยังไงให้สินค้าเกษตรแพง แพงแล้วอ้าวคนก็จะถามว่า ผมเสียก่อนไอ้พวกคุณอาจจะไม่เชื่อนะแต่ผมได้ที่หลังถ้าคนไทยยากจนส่วนใหญ่รวยขึ้นก็มาซื้อสินค้าผมถ้าจนลงผมก็ขายไม่ได้จริงๆแล้วมันร่วมกันล่ะทุกคนได้ประโยชน์ถ้าเกษตรกรร่ำรวยขึ้นมาเมื่อไหร่แม่ค้าตลาดสดอะไรทุกอย่างนี่คึกคักหมดเพราะคนส่วนใหญ่ของชาติสินค้าเกษตรนอกจากทำเป็นน้ำมันก็ได้แต่สำคัญที่สุดเลี้ยงชีวิตมนุษย์แล้วมนุษย์นี่สำคัญกว่าเครื่องจักรไหมล่ะเอาขอถามแล้วคนที่ผิดสินค้าที่เลี้ยงมนุษย์นี่จนกว่าคนที่ผิดสินค้าที่ให้เครื่องจักรนี่มันถูกต้องที่ไหนถ้าเกษตรกรร่ำรวยขึ้นมามีเงินจับจ่ายนี่ใครได้ประโยชน์คนแรกรู้ไหมแม่ค้าหาบเร่ไล่ก่อนสินค้าออท็อปธุรกิจจิ๋วเล็กกลางนี่ได้ก่อนเพราะเขาเป็นกำลังซื้อของทุกสินค้าเหล่านี้จริงๆแล้วรัฐบาลนะทำให้สินค้าเกษตรแพงเลยนะรัฐบาลร่ำรวยนะไม่ใช่รัฐบาลจนนะสมมติผมยกตัวอย่างรัฐบาลเก็บข้าวอยู่เป็นหลายแสนตันล้านสองล้านตันถ้าข้าวขึ้นมากิโลละสิบบาทเป็นเงินเท่าไหร่เอาเงินนั้นนะไปช่วยเกษตรกรคุณเปลี่ยนคุณอย่าไปปลูกคุณอย่าปลูก คุณอยู่เฉยๆก่อนทีแรกยังไม่มีอะไรปลูกใช่ไหมคุณอยู่เฉยๆผมให้สองพันคุณอย่าปลูก แล้วผมเคยหาอะไรที่เหมาะสมให้คุณทำคุณผิดมากกลายเป็นขาดทุนคุณผิดน้อยกำไรมากใช่ไหมก็เราขายให้ขายรู้ไหมขายให้คนมีเงินไม่ใช่ว่าคนไปบอกว่าโอ้ยเราต้องขายข้าวเป็นที่หนึ่งของโลกแล้วขายข้าวเป็นที่หนึ่งของแล้วเกษตรกรเรายากจนขายไปทำไมเพราะผมเลือกเกษตรราคาแพงนี่นะเขานึกว่าผมพูดประโยชน์ให้ผมแต่จริงๆผมพูดประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติผมเสียก่อนถ้าข้าวราคาแพงนะผมขายข้าวไปทั่วโลกเนี่ยผมขาดทุนมาทันที แต่ไม่เป็นไร เรามันธุรกิจอีกเยอะแยะแล้วก็ตรงเนี้ยก็ต้องปรับตัวสิปรับตัว ใหม่ พวกไฮเทคพวกทันสมัยนี่เราไม่ได้แพ้ใครนะโอ้โหตึกที่ยอดเยี่ยมเราก็มีรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกเราก็มีสิ่งแวดล้อมโรงแรมหกดาวเราก็มีแต่เกษตรกรยิ่งมายิ่งจนหนี้สินยิ่งมายิ่งมากเพราะมันไม่ทันกับสังคมอันตรายที่สุด
สิ่งแรกที่ต้องทำคือ
เกษตรกรทำได้ทันทีแล้วรัฐบาลไม่ต้องเสียเงินด้วยถ้าเชื่อผมนะ